คุณไม่ให้หนูฟัง จับมือจับมือจับมือ ตามแล้ว อีกหนึ่งคนหกของแอร์เบอร์หกของแอร์
หมดเวลานะครับหมดเวลา
อ้าวหมดเวลา ได้
ถามน้องเฟิร์น
หันดูด้านหลังชื่อน้องโอ้ยทั้งแก
โอ้
ถ้าถูก ถ้าถูกรับตรง
เฮ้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 
เฮ้เชื่อเชื่อเชื่อ
โอเค ได้
โอเค ชื่อน้องเฟิร์นชื่อว่า
มะนะอรุณ
มานะรินนะครับส่วนเป็นบาลีสำนักเดี๋ยวหาคำตอบมาให้นะครับ
ภาษาคือภาษาไทย ข้อที่5ภาษา